นายวีรพงษ์ คล้ายสอน เกิดเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 ณ บ้านหนองสามบาท
เทียนที่เรืองแสง
ตำบลหนองเพลางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี
คือแสงทองส่องทาง
วัยเด็ก อยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูจาก
เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง
คุณยายเชียรใหม่ผิวผ่อง
คนหลงทางเห็นทางที่แสวง
พุทธศักราช 2517 จบระดับประถมศึกษาปีที่
ดิน ไร้ค่า
7 โรงเรียนวัดเพลางาย
ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง
พุทธศักราช 2520 จบระดับมัธยมศึกษาปีที่
คือน้ำแรง
3 โรงเรียนบางบัวทอง
ของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนา
จบระดับปริญญาตรีและปริญญาโท
น
จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
งาน สิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้ว
ท่านผอ. วีรพงษ์ บวชที่วัดเพลางาย โดยมีพระครูบวรนนทการเป็นพระอุปัชฌาย์
วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญา
เข้ารับราชการครูครั้งแรก
จะรักที่ก็สุข
เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ณ โรงเรียนวัดพิรุณศาสตร์ จังหวัดปทุมธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนลิ้มกุลวัฒนา จังหวัดนนทบุรี 1 เมษายน พุทธศักราช 2529 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านหนองเพลางาย
เหนื่อยมาแสนนา
จนถึงปัจจุบัน
น งานสิหนักช่างสมนาม
ได้สมรส
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
กับนางวิรัต คล้ายสอน มีบุตรธิดาร่วมกัน 3 คน
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน
พุทธศักราช 2533 ได้สอบบรรจุเป็นครูใหญ่ โรงเรียนลิ้มกุลวัฒนาจังหวัดนนทบุรี
เขียนสัญญา จะรักดีขอสุขใจ
พุทธศักราช 2537 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ครูใหญ่ ณ โรงเรียนบ้านหนองเพลางาย และได้เข้ามาปรับปรุงสถานที่ให้มีสภาพ น่าอยู่ น่าเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี ท่านผอ.วีรพงษ์ให้ความสำคัญกับการปฏิรูปการศึกษา พัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้
ฉันรู้สึก
โรงเรียนบ้านหนองเพลางายเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ดีที่ได้เกิดมา
ที่มีผลงานดีเด่นด้านวิชาการ
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ
ผอ.
หน้าที่สำคัญ
วีรพงษ์คล้ายสอนเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรี
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
รักเพื่อน ชอบช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอ
แห่งไท
จึงเป็นที่รักของเพื่อนๆ
ย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่
ผอ.วีรพงษ์ได้บริหารจัดการศึกษาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ความสำคัญกับงานด้านวิชาการ ส่งผลให้นักเรียนมีผลการสอบ โอเน็ต ติดท็อป 10 ของระดับพื้นที่เขตการศึกษา
จะเติมเต็ม
ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
ชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ
ดิน นี้ทำความดีเพื่อชาติ
ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม
สูงที่สุด
โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ
ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
จากการทุ่มเทบริหารจัดการโรงเรียน
ด้วยสัจจะ ที่
ของผอ.วีรพงษ์
ใช้ ปฏิญาณ
ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับ
ฉันภูมิใจที่
ต่างๆดังน
ทำตามได้จริง
ี้ รางวัลโรงเรียนอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมระดับ 3 ดาว รางวัลชนะเลิศ โครงงานส่งเสริมสุขภาพระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาพอเพียง
รับใ
ยประชาชน
รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว
ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความ
รางวัลชนะเลิศอังกะลุง การประกวดมหกรรมดนตรีไทยเฉลิมพระเกียรติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา
รางวัลหมอนักเรียนโครงการโรงเรียนคุณธรรม
สวมเครื่องแบบสม ยาข้าราชกา
รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย
ร และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ
รางวัลต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
รางวัลโรงเรียนคุณภาพ
แห่งไท
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ย
รางวัลผู้บริหารดีเด่นครั้งที่ 2
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่
รางวัลครูดีของสกสค
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
รางวัลคุรุสดุดี
ดินนี้ ทำความดี
รางวัลคุรุคุณธรรมเข็มทอง
เพื่อชาติไทย
สูงที่สุด
รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น
ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
ช่วงปลายชีวิตรับราชการ
ด้วยสัจจะ
ของผอ.วีรพงษ์คล้ายสอน
ที่
ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ปฏิญาณ ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
มาใช้ในการดำรงชีวิต ในครอบครัว
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่
เริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพต้องเข้ารับการผ่าตัดข้อเข่า
ทำตามได้จริง
แต่ก็ได้รับกำลังใจจากครอบครัว
ทดแทนคุณ ให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
กำลังใจจากคณะครู กำลังใจจากนักเรียน
เดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
และกำลังใจจากชุมชน
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่
ทำให้มีกำลังใจในการพัฒนาส่งเสริมด้านการศึกษา เพื่อให้เด็กๆและเยาวชนก้าวไปเป็นกำลังของชาติสืบต่อไป
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น ดิน นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย